ฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้ ท่านฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้ ทำนายว่า แสดงว่าเป็นฝันที่ดีมาก เพราะคุณมีเกณฑ์จะมีโชคทางด้านการงานและด้านความรัก หรือได้ลาภ แต่ระวังจะถูกหักหลังหรือถูกโกง ยิ่งใครมีลูกหนี้ก็ต้องระวังถูกโกงหรือถูกยักยอกเงินได้ ทั้งนี้อาจจะต้องเดือดเนื้อร้อนตัว ร้อนใจมากครอบครัว หรือต้องมีเรื่องหนี้สินให้ปวดหัว จะได้พบกับมิตรหน้าใหม่ๆ มากหน้าหลายตาเพิ่มขึ้น ให้ระวังเรื่องสุขภาพของคนในบ้าน มีแต่คนคอยสร้างปัญหาให้คุณอยู่เสมอ ความรัก คนมีแฟนแล้วระวังมีปากเสียงกัน ให้เวลาไปเที่ยวต่างอากาศกันบ้าง เพื่อผ่อนคลายและเปลี่ยนแปลงบรรยากาศด้วย คนที่มีคู่รักและระวังจะมีคนต่างเพศ เข้ามาทำท่าทีเป็นมิตร แล้วเข้ามาแทรกกลางระหว่างความรักของคุณ ปัญหาทางความรักจะมาจากอารมณ์ของคุณเอง ถ้าควบคุมอารมณ์ไม่ได้ดีก็ยังราบรื่นเป็นปกติดี การเงินและการงานหากมีโอกาสลงทุนทำธุรกิจของตนเองจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี คนรอบข้างหวังจะพึ่งพาบัตรเครดิตของคุณเพื่อรูดซื้อของชิ้นใหญ่ๆ แล้วจะตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกสำหรับคนที่ทำอาชีพค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัว เลขเสี่ยงโชค 10 71 77 147 เพื่อให้คำทำนายที่แม่นยำ ควรตั้งจิตคิดถึงสิ่งของชิ้นแรกที่เห็นในความฝัน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้ ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ